ครับก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายครับวันนี้ก็อีกหนึ่งรายการฮะอันนี้ New ที เอฟ อาร์ หรือว่า ดี แม็ก ตัวแรกนะครับ ก็เป็นเฟืองเกียร์ห้าตัวนี้มีแตกมา เฟืองเกียร์แตกหรือบิน ครับ
รอบเดิมตัวนี้
ครับเหมือนกันครับอย่างนี้แตกหรือบินก็เหมือนกัน อันนี้ลูกค้าจัดมาให้ใหม่เป็นของ ซี แอล นะฮะ ตรงรุ่นครับ สี่เก้ายี่สี่ฮะ ตัวนี้จะลดรอบเครื่องลงมาจากของเดิม ของเดิมก็จะเป็น ยี่ห้าสี่เจ็ด
ยี่ห้าสี่เจ็ด
อ่า ยี่ห้าสี่เจ็ด รอบเครื่องก็น่าจะลดลงที่เห็นเห็นน่าจะสองร้อยรอบแล้วแน่นอนเลย ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะประกอบใส่เข้าไป อันนี้เป็นเฟืองใหม่ ถามว่าแข็งไหม ลองกัดดูไม่เข้าฮะ ก็น่าจะแข็งอยู่ เออ ส่วนปัญหาการแตกบินอันนี้ยังสรุปไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นรถมือสองเราซื้อมาแล้วเจออาการอย่างนี้ ก็คาดว่าน่าจะเป็นจากผู้ใช้เก่านะครับ ส่วน สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็คือน่าจะเกิดจากการกระชาก ครับในเกียร์ห้าหรือว่าการขับขี่เกียร์ห้า ที่รอบต่ำๆก็คือความเร็วไม่ถึงแปดสิบอย่างเงี้ยแล้วเราก็วิ่งอยู่ประมาณหกสิบแล้วเราใส่เกียร์ห้าอย่างเงี้ย ก็ มันทำให้รอบเครื่อง กับรอบความเราความเร็วรถไม่พอนะครับก็จะเกิดการ ความไม่สม่ำเสมอของรอบฟันเฟืองนะฮะมันก็จะมีการ ตีย้อนกลับมาคือปกติเฟืองถ้าทำงานก็ต้องหมุนทางเดียวนะฮะแต่ถ้าหมุนทางเดียวแล้ว ด้วยความเร็วที่ไม่เท่ากันนะครับมันจะมีการย้อนของเฟืองก็คือมีแรง หมุนกลับนะ เฟืองก็จะมีการปะทะกันนะ อันนี้ก็ สาเหตุก็จะมาจากคุณปู่ขับรถกับวัยรุ่นขับรถฮะเนี่ยครับอันนี้ก็สันนิษฐานแต่จากประสบการณ์ก็จะมีอยู่สองบุคคลฮะวัยรุ่นกับคุณปู่เพราะคุณปู่ชอบขับช้า ส่วนวัยรุ่นก็บางทีก็ใส่เกียร์พลาดอย่างเงี้ยก็มีครับบางทีก็ ก็สาเหตุก็น่าจะมาจากตัวนี้ครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จากประสบการณ์ของลูกค้าด้วยครับรถไม่ไม่เคยวิ่งเร็วเลยวิ่งช้าประจำคาเกียร์ห้าตลอดประหยัดอย่างเดียวฮะ ครับ